สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเจอกับดอกนี้นะคะ อันนี้ขออนุญาตใช้ชื่อว่าดอกโบตั๋นนะคะ เพราะว่าเวลาแม่ทำคลิปแม่จะเรียกจะได้เรียกชื่อเขาถูกนะคะ อันนี้ก็แม่ประยุกต์มานะคะ เป็นดอกนี้เป็นดอกไม้เล็กๆน่ารักน่ารักศูนย์กลางเขานะคะ
เส้นพันนะคะ
ก็คืออยู่ที่ประมาณห้าเซนติเมตรนะคะ ไหมที่เราใช้ก็คือเป็นไหมมิกกี้ซอฟนะคะ นี่นะคะ เป็นเส้นติกเส้นควบนะคะ เป็นไหมเส้นควบ วันนี้เราจะใช้สีนี้นะคะ เป็นศูนย์สองสองนะคะ เป็นไหมที่ค่อนข้างสีนี้ขายดีนะคะ เป็นชมพูกะปินะคะ นี่นะคะ เขาจะเป็นเส้นหก หกเส้นควบแบบนี้นะคะ เข็มก็ใช้เข็มทิวลิปเจแปนนะคะ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ มิลลิเมตร นะคะ หรือเบอร์ห้านะคะ ถ้าเป็นเบอร์ก็เป็นเบอร์ห้านะ นี่นะคะ เป็นเบอร์ก็เป็นเบอร์ห้านะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะเลยนะคะ
มาเริ่มกัน
โดยการถักโซ่นะคะ ขึ้นโซ่นะคะ นี่นะ แล้วก็ขึ้นโซ่ได้สิบสองโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และสิบสองนะคะ ทำเป็นวงกลมนะคะ กลับมาหลักเดิม กลับมาหลักเดิมเลยนะคะ ให้เขาเป็นวงกลมเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ แล้วตรงนี้เราจะเก็บปลายไหมไปเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ลงลอดห่วงเขาในวงกลมเลยนะคะ ยี่สิบครั้ง นับหนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ เดี๋ยวได้ยี่สิบแล้วเรามาเจอกันนะคะ ห้า นะคะ เราได้สิบแปดแล้วนะ อ่ะ สิบเก้านะคะ แล้วก็ยี่สิบนะคะ พอเราได้ยี่สิบแล้วนะคะ เราก็นี่นะคะ ลอดห่วงกับ ลอดห่วงกับหลักแรกนะคะ แล้วก็ปิดจ็อบเขา ปิดรอบเขานะคะ นี่นะคะ เขาก็จะออกเป็นลักษณะนี้ ต่อจากนั้นนะคะ เราจะมาทำแถวที่สองกันนะคะ แถวที่สองนี้นะคะ เราจะขึ้นด้วย นี่นะคะ เราจะขึ้นด้วยโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ มาลงอันนี้นะคะ ลงหลักแรกนี้นะคะ นี่นะคะ โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งแบบนี้ แล้วก็มาลงหลักถัดไปเลยค่ะ ทำซ้ำแบบนี้นะคะ ทำทุกหลักเลยนะคะ นี่นะคะ เอฟ หนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็มาลงหลัก แบบนี้นะ นี่นะคะ เราก็ทำโดยรอบเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราทำรอบแล้วแล้วเรามาเจอกันนะคะ เราก็มานับกันนะคะ นับจากนี้ด้วยเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ต้องได้ยี่สิบหลักแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาปิดเขานะคะ ปิดจ็อบเขา นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เราก็มาลอดห่วงลงไปแบบนี้นะคะ นะ ก็เป็นการลอดห่วงสองครั้งต่อช่องว่างนะคะ นี่นะคะ ก็คือการเราทำ X ลงไปนั่นเองนะคะ แบบนี้นะคะ ในแพทเทิร์นก็จะเป็น X นะคะ อันนี้ เมย์ดัดแปลงดอกมาให้เล็กลงนะคะ เนี่ยค่ะ ช่องละสองอันทุกทุกช่องเลยนะคะ ทำให้ครบทั้งรอบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาครบรอบแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันดีกว่านะคะ นี่นะคะ ก็อย่างที่อธิบายไปว่าถ้าเข็ม มันไม่เหมาะกับไหมนะคะ เราต้องเปลี่ยนเข็มนะคะ อย่าฝืนใช้นะคะ เราจะปวดข้อมือนะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็ทำแบบนี้ พอเสร็จเนี่ยสำเร็จแล้วค่ะ จะเป็นแบบนี้ ทำมาให้รอบจนถึงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ก็จะเป็นห่วงสุดท้ายนะคะ เราก็ลงเขาเลยครั้งที่สองนะคะ นี่ครบแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้ แล้วเราก็ลอดห่วงกับหลักแรกนะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราพันหัวเข็มแบบนี้นะคะ เดี๋ยวอธิบายก่อน เดี๋ยวเราจะมาเข้าเว้นหนึ่งหนึ่งช่องนะคะ มาลงหลักนี้นะ มา ก็คือพันหัวเข็มนะคะ แบบนี้นะ หนึ่งครั้ง ลงไป เราจะได้เป็นสามห่วงแบบนี้นะคะ ถอดออกสองเหลือสองนะคะ แล้วก็ถอดออกหมดเลย แบบนี้นะคะ นับหนึ่งนะ ทำแบบแบบนี้นะคะ สี่ครั้ง นี่นะคะ สองนะคะ สาม และ และก็สี่นะคะ อันนี้ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ถอดทีละสองห่วงนะคะ เรียกว่า F นะคะ ในแพทเทิร์น แล้วก็ทำโซ่สองขึ้นไปแบบนี้นะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมค่ะ แต่ลงหลักเดิมนะคะ คล้ายๆเราทำหอยเชลล์ค่ะ ข้างละสี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เห็นไหม ทีนี้เราดูนะคะ เราลงช่องนี้ใช่ไหม เราจะเว้นหนึ่ง สองแบบนี้นะคะ ดูนะคะ มันจะมีช่องที่เราทำ X ลงไปเมื่อกี้นะคะ นี่ที่เราลงนะ อันนี้เว้น เว้น แล้วลงมาลงนี้นะคะ ช่องที่สาม ถอด C ออกมาเลยนะคะ คือปิด ปิดงานเขาเลยนะคะ ทำ C เลย เป็นลักษณะนี้แล้วนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ แต่เราจะเว้นแค่หนึ่งนะคะ เรามาลงฝั่งนี้นะ นี่นะคะ พันแบบนี้นะ มาลงหลักข้ามหนึ่ง มาลงหลักที่สอง แบบนี้ ทำเหมือนเดิมค่ะ สี่ครั้ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะคะ ขึ้นโซ่สอง F สี่ครั้งเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม และสี่นะคะ นี่ค่ะ เราจะได้อย่างนี้ พอมาฝั่งฝั่งซ้ายมือนะคะ เราก็จะเว้นเขาไว้สองห่วงนะคะ คือหนึ่งและสองนะคะ เราจะมาลงห่วงที่สามนี้นะคะ เราก็ X เขาไปได้เลยนะคะ ถอดเป็น C ไปได้เลยนะคะ นี่นะคะ ถ้า X เราจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ถอด แต่อันนี้คือเราถอดเลยค่ะ นี่นะคะ แบบนี้นะ ก็ความต่างของสองฝั่งนี้ก็คือฝั่งนี้เว้นหนึ่ง ฝั่งนี้เว้นสอง ก็คือเหมือนกัน อันนี้ก็เว้นหนึ่ง แล้วตรงนี้ก็เว้นสองนะคะ แต่ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เว้นนะคะ พอ X พันหัวเข็มแล้วเราก็เว้นหนึ่ง แล้วก็ลง ทำสี่ครั้ง เดี๋ยวเราทำเสร็จ อ่า รอบทำรอบรอบแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ โซ่สองนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ด้านขวากับด้านซ้ายต่างกันแค่เว้นโซ่นะคะ อ่าขอโทษค่ะ เว้นห่วง ข้าม อันนี้ข้ามสองนะคะ หนึ่ง สอง ข้ามสอง แล้วมาลงหลักที่สาม ถอด C เลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวพอเราทำครบรอบแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ เราก็มาถึงกลีบสุดท้ายเขาแล้วนะคะ พอขึ้นโซ่สองแล้ว เราก็มาลงหลักเดิม นี่นะคะ นะคะ แล้วเราก็มาลงนี่นะคะ ก็เหลือเว้นสองเราก็มาลง ตรงนี้เราก็สามารถตัดใหม่ได้เลยนะคะ เราก็ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ขอย้ำว่าชื่อเขาก็คือแค่ให้รู้ว่าอันนี้คือดอกโบตั๋นของเส้นไหมใจรักนะคะ อาจจะขัดขัด กับท่านผู้มีความรู้เกี่ยวกับพฤกษานะคะ แต่ว่าอันนี้แค่ ให้เรียกชื่อเขาถูกเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อดอกเขานะคะว่าเป็นยังไงนะ ลักษณะการต่อดอกนะคะ ถ้าใครจะเอาไปตัดทำเป็น เสื้อถักนะคะ เราก็จะต่อดอกแบบนี้นะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็อีกต่อก็ต่อนี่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 แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ลักษณะการต่อดอกจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นวิธีการต่อดอกนะคะ วิธีการต่อดอกก็เหมือนต่อดอกทั่วๆไปนะคะ ก็คือการขึ้น พอเราได้แบบ คือเราเราจะเริ่มต่อสองดอกก่อนนะคะ ก็เราจะขึ้นด้วย โซ่หนึ่งนะคะ ปกติตรงนี้เราจะเป็นโซ่สองใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้เราเป็นโซ่หนึ่งนะคะ แล้วหยิบด้าน ด้านด้านผิดนะคะ อันนี้ด้านถูก ด้านผิดกับด้านผิดชนกันแบบนี้นะคะ แล้วลอดเข็มเข้าไปข้างใต้แบบนี้นะ แล้วถอดออกมาแบบนี้นะคะ โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็กลับมาดอกที่เรายังเพิ่งจะเริ่มทำเมื่อกี้นี้ มาลงนะคะ แล้วก็ถักให้จบดอก อันนี้จุดเชื่อมต่อที่หนึ่งนะคะ พยายามดึงเขาให้เท่าๆกันนะคะ เขาจะได้ กลีบดอกเขาจะได้สวยๆ นี่นะคะ เราก็ทำให้จบกลีบก่อนนะคะ แล้วเราก็เข้าเหมือนเดิมก็คือเว้นสองมาลงหลักนี้นะคะ เห็นไหม อันนี้เขาก็เชื่อมดอกแล้ว แล้วเราต้องเชื่อมสองกลีบใช่ไหมคะ แล้วก็มาเข้ากลีบที่สอง เดี๋ยวจะใส่ pattern เอ่อ pattern ลักษณะการต่อดอกไว้ให้นะคะ เผื่อใครอยากจะถักเสื้อนะคะ นี่นะคะ <laughs> เลย พอเราได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ เพื่อต่อดอกที่สอง นี่นะคะ เราก็จับเข้ามาแบบนี้นะ แล้วก็มาเข้าเขาเหมือนเมื่อกี้นี้นะคะ นี่นะคะ ทำโซ่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็ แบบนี้นะ แล้วก็มาลง เดี๋ยวเมย์จะใส่ไว้ให้ทั้ง Twitter ทั้ง ไอ จี เลยนะคะ แล้วก็ทั้ง Facebook เลยนะคะ ที่เป็น pattern นะ ใครสะดวกช่องทางไหนก็ ก็ดูตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวจะเป็น pattern ที่มาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ นี่นะคะ ใส่ไว้ให้ลักษณะการต่อดอกนะคะ ก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถ ตัด ไหมได้เลยนะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่ะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปจะได้ทำมีคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ ก็ วันนี้เจอกันเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ